ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้ FC หลายท่านนะครับ เข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น อยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะ อย่างนี้ก็ใช้เงินอยู่ประมาณ 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาทรับไปเลยนะครับ พร้อมตัวถังแบบนี้นะครับ พร้อมกระบะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยแพงนะ ใช้เงินดาวน์ไม่ค่อยแพงนะครับ ตัวแม็กทอล์กเองเนี่ยก็มีมุมปีนป่ายค่อนข้างที่จะทางลาดชันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ สามารถนะครับปีนป่ายใน องศาประมาณ 35.7 ก็ถือว่าไต่ขึ้นบ่อดินเนี่ยสบายๆเลยนะครับไต่ขึ้นบ่อดินสบายๆเลยนะครับ นะครับและที่สำคัญเพลาหน้านะครับ รับน้ำหนักได้3ตัน6นะครับเพลาท้ายนะครับ รับน้ำหนักได้7ตัน7นะครับนี่ที่สำคัญนะครับ ในตัวของ ISUZU เนี่ยก็มี warranty ให้ นะครับ ทั้งหมด 5 ปี